สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ คือโลกของ Android ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายอย่างเลยค่ะ พร้อม ๆ กันด้วย ทั้งเรื่องความปลอดภัยนะคะ ที่ Google เขาเหมือนจะเข้ามาคุมเข้มมากขึ้น แล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์สำคัญอย่าง One UI 8 จาก Samsung และที่น่าจับตาก็คือ Samsung เองก็ดูเหมือนเตรียมจะเข้าสู่ตลาด XR อย่างเต็มตัวแล้วด้วยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งกันค่ะ ทั้งแผนใหม่ของ Google เกี่ยวกับการจัดการแอปต่างๆ แล้วก็มีการยืนยันจาก Samsung เองเลย เรื่องกำหนดการปล่อย One UI 8 รวมถึงมีรายละเอียดเรื่องราคา แล้วก็วันเปิดตัวของ XR Headset จาก Samsung ที่หลายคนสนใจอยู่ด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจค่ะ ว่าทิศทางของ Android โดยรวมๆเนี่ยเขากำลังจะไปทางไหนกันแน่ แล้วก็ผู้เล่นหลักอย่าง Samsung เขามีกลยุทธ์ยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราพอจะหามาได้นะคะ เอาล่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องใหญ่สุดก่อนเลยไหมคะ คือการที่ Google จะคุมเข้มเรื่องความปลอดภัยบน Android มากขึ้นแบบชัดเจนเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือปัญหาการติดตั้งแอปจากแหล่งอื่นนอก Play Store หรือที่เรียกกันว่า Side Loading นะคะ ซึ่งมันมีข้อมูลออกมานะคะว่าแอปพวกนี้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเจอ malware สูงกว่าแอปใน Store ถึง 50 เท่า
โห50 เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 50 เท่า ตัวเลขนี่แบบว่าน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ สูงมากทีเดียว
แล้วมันก็เป็นจุดที่ Android ต่างจาก iPhone มาตลอดเลยนะคะ เพราะฝั่งนู้นเขาปิดเรื่องนี้ไปนานแล้ว แผนใหม่ของ Google ก็คือเขาจะเริ่มบล็อกการติดตั้งแอปที่มาจากนักพัฒนาที่ไม่ผ่านการยืนยันตัวตน หรือที่เขาเรียกว่า unverified apps บนอุปกรณ์ Android ที่ได้รับการรับรองหรือ Certified Devices ซึ่งก็คือมือถือส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้เขาบอกว่าจะเริ่มทยอยบังคับใช้ในปี 2026 นะคะ โดยมีประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งใน 4 ประเทศนำร่องด้วย ก่อนจะขยายไปทั่วโลกในปี 2027 ค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือเหตุผลที่ Google เขาอธิบายนะครับ คือจริง ๆ แนวคิดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียวนะครับ เพราะว่าในปี 2023 เนี่ย Google เคยเริ่มบังคับให้นักพัฒนาที่อยากจะเอาแอปขึ้น Play Store ต้องยืนยันตัวตนก่อนอยู่แล้ว ซึ่งผลที่ได้ตอนนั้นคือมันช่วยลดปัญหาการโกง แล้วก็แมลแวร์ใน Store ได้แบบว่าชัดเจนเลยครับ Google เขาก็เลยมองว่า งั้นก็ขยายหลักการนี้ไปใช้กับนักพัฒนาทุกคนเลยดีกว่า ไม่ว่าจะปล่อยแอปผ่านช่องทางไหนก็ตาม เขาเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนระบบตรวจบัตรประชาชนก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ คือต้องรู้ตัวตนคนทำแอปก่อน เพื่อเพิ่มความรับผิดชอบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ นักพัฒนาต้องทำอะไรบ้าง แล้วระบบมันจะทำงานยังไงคะ
หลักๆ เลยนะครับ นักพัฒนาทุกคนที่อยากให้แอปตัวเองติดตั้งบนเครื่อง Android ทั่วไปได้เนี่ย จะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านระบบใหม่ที่เรียกว่า Android Developer Console ครับ ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะรวมถึงการลงทะเบียนข้อมูลสำคัญสำคัญ เช่น ชื่อแพ็กเกจหรือ Package Name ที่เหมือนเป็นเลขบัตรประชาชนของแอปอะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือกุญแจเซ็นแอป หรือ Signing Keys ครับ
อ๋อค่ะ กุญแจเซ็นแอปนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นลายเซ็นดิจิทัล ยืนยันว่าแอปนี้มาจากคนนี้จริง ๆ แล้วก็ช่วยการันตีว่าแอปไม่ได้ถูกใครแก้ หรือแอบใส่อะไรไม่ดีเข้ามาทีหลังด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันช่วยยืนยันความถูกต้องของแอป แต่ประเด็นที่ Google เขาเน้นนะครับ คือเขาจะตรวจสอบแค่ตัวตนของนักพัฒนาเป็นหลัก เขาไม่ได้ลงไปดูเนื้อหาข้างในแอปทุกตัวที่อยู่นอก Store นะครับ คือแอปไหนที่นักพัฒนาไม่ยอมมายืนยันตัวตนเนี่ย ก็จะโดนบล็อกติดตั้งไม่ได้เลยบนอุปกรณ์ Android ทั่วๆไป แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์ที่ไม่ผูกกับบริการของ Google หรือ Google Mobile Services อย่างมือถือหลายรุ่นในจีน อันนั้นจะยังติดตั้งได้อยู่ครับ
ค่ะ แล้วกำหนดการที่แน่ ๆ ล่ะคะ เขาจะเริ่มกันเมื่อไหร่
ตามไทม์ไลน์ที่ประกาศมานะครับ ตุลาคม 2025 เนี่ย จะเริ่มเปิดเป็น Early Access ให้นักพัฒนาเข้าไปลองระบบยืนยันตัวตนกันก่อน จากนั้นมีนาคม 2026 ระบบก็จะเปิดให้นักพัฒนาทุกคนเข้ามาใช้ได้เต็มที่ แล้วพอถึงกันยายน 2026 ก็จะเริ่มบังคับใช้จริงใน 4 ประเทศแรกครับ มีบราซิล อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ประเทศไทยเรานี่แหละครับ ก่อนที่จะขยายไปทั่วโลกภายในปี 2027 ครับ
โห การเปลี่ยนแปลงนี่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ และมันมีบริบทอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจในช่วงนี้อีกไหมคะ
มีครับแล้วก็น่าสนใจมากด้วยครับ คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าการคุมเข้มเรื่องยืนยันตัวตนเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่ Google เพิ่งแพ้คดีที่ถูก Epic Games ฟ้องเรื่องผูกขาด Play Store ไป ซึ่งผลตัดสินของศาลตอนนั้นก็คือ Google ต้องเปิดกว้างมากขึ้น ต้องยอมให้มี App Store อื่น ๆ ได้ แล้วก็ต้องให้ผู้ใช้จ่ายเงินผ่านช่องทางอื่นนอกระบบ Google ได้ด้วย
อ้าว เหมือนจะขัดขัดกันนะคะ ทางหนึ่งศาลบอกให้เปิด แต่อีกทาง Google ก็ออกกฎใหม่ที่เหมือนจะคุมเข้มขึ้น
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือ Google กำลังใช้เรื่องความปลอดภัย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฝั่งขึ้นนะ มาสร้างกลไกควบคุมแบบใหม่ คือถึงแม้จะต้องยอมให้มี store อื่นตามคำสั่งศาล แต่สุดท้ายแล้วแอปจาก store เหล่านั้น หรือแอปที่ติดตั้งแบบ Side Loading ตรงๆ เนี่ย ก็ยังต้องให้นักพัฒนามายืนยันตัวตนกับ Google อยู่ดี ไม่งั้นก็ติดตั้งบนเครื่อง Android ส่วนใหญ่ไม่ได้ ผลก็คือ Google ก็ยังเป็นเหมือนผู้คุมประตูของระบบ Android ได้อยู่ดี แค่เปลี่ยนวิธีคุมเท่านั้นเองครับ ก็เป็นการปรับสมดุลอำนาจที่แบบว่าฉลาดเหมือนกันนะครับ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วผลกระทบต่อผู้ใช้งานอย่างเราๆท่านๆ จะเป็นยังไงบ้างคะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหม
แน่นอนครับ ข้อดีที่ชัดเจนเลยก็คือ ความปลอดภัยที่น่าจะเพิ่มขึ้น ผู้ใช้ทั่วไปก็จะลดความเสี่ยงจากการเผลอไปลงแอปแปลกๆ แอปอันตรายได้เยอะเลยครับ แต่ข้อเสียหรืออาจจะเรียกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่าย ก็คือมันทำให้ Google มีอำนาจควบคุมระบบนิเวศ Android มากขึ้นไปอีก ความรู้สึกเปิดกว้างที่เคยเป็นจุดเด่นของ Android อาจจะน้อยลงไป ผู้ใช้บางกลุ่มที่ชอบปรับแต่งชอบลองแอปนอก Store อาจจะรู้สึกว่าถูกจำกัดมากขึ้นครับ
เหมือนการหาจุดสมดุลใหม่จริง ๆ นะคะ ระหว่างความปลอดภัยที่เข้มขึ้น กับความเป็นอิสระที่เคยมี ซึ่งดูเหมือนตาชั่งจะเอียงไปทางความปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ ซึ่งผลกระทบจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของผู้ใช้จะเป็นยังไง จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้มากน้อยแค่ไหน หรือมันจะสร้างความยุ่งยากอะไรขึ้นมาบ้าง อันนี้คงต้องรอติดตามดูกันใกล้ชิดเลยครับ ตอนที่มาตรการนี้เริ่มใช้จริงในปี 2026 ถึง 2027 ครับ
เอาละค่ะ ในขณะที่ Google กำลังปรับแกนหลัก OS เรื่องความปลอดภัย เราลองมาดูฝั่งผู้ผลิตฮาร์ดแวร์รายใหญ่อย่าง Samsung กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขามีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจ ซึ่งก็ดูจะเชื่อมโยงกับทิศทาง Android โดยรวมเหมือนกัน เริ่มที่ข่าวดีสำหรับคนใช้ Samsung ก่อนเลยค่ะ มีการยืนยันเป็นทางการจาก Samsung Newsroom แล้วนะคะ ว่า One UI 8 ตัวเต็มเนี่ย จะเริ่มปล่อยอัปเดตกันในเดือนกันยายนนี้ตามกำหนดเดิมเลยไม่เลื่อนค่ะ โดยจะเริ่มที่ซีรีส์เรือธงรุ่นใหม่อย่าง Galaxy S25 เป็นกลุ่มแรกเลย
ครับ เรื่อง One UI 8 นี่ซัมซุงเขาก็โปรโมทไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเน้นเรื่องความก้าวหน้าของซอฟต์แวร์ การเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวม การอัปเกรด AI และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับประสบการณ์บนมือถือจอพับ ซึ่งเป็นจุดขายหลักของเขาเลยนะคะ ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะอัปเกรดชีวิตประจำวันของผู้ใช้ด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้
ครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์ใหญ่แบบนี้มันก็สะท้อนกลยุทธ์ซัมซุงชัดเจนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ปรับหน้าตา เพิ่มฟีเจอร์เล็กน้อย แต่เป็นการพยายามเอา AI มาผสานกับฮาร์ดแวร์เฉพาะตัวอย่างจอพับ ให้มันทำงานด้วยกันได้ดีขึ้น คำถามสำคัญก็คือ One UI 8 เนี่ย จะเข้ามาช่วยปลดล็อกศักยภาพของจอพับได้มากแค่ไหนกันแน่
น่าสนใจค่ะ ปกติเราจะเห็นการอัปเดต OS ทั่วไป แต่การที่ Samsung เน้นเรื่องจอพับกับ AI เป็นพิเศษใน One UI 8 เนี่ย มันพอจะเดาได้ไหมคะว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ บ้าง
ถ้าให้ลองคาดการณ์ดูนะครับ เราอาจจะได้เห็นฟีเจอร์ AI ที่ฉลาดขึ้นในการจัดการ multitasking บนจอใหญ่ของ Galaxy Z Fold เช่น อาจจะแนะนำแอปที่จะเปิดคู่กัน หรือช่วยสรุปข้อมูลข้ามแอปที่เปิดอยู่ หรือบน Galaxy Z Flip ก็อาจจะมี AI ที่ช่วยให้ใช้ cover screen ได้หลากหลายขึ้นตอบโจทย์มากขึ้น เช่น ช่วยตอบข้อความด่วนด้วย AI หรือแสดงข้อมูลที่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของผู้ใช้จริง ๆ ณ ตอนนั้น คือประเด็นสำคัญคือซอฟต์แวร์มันต้องไม่ใช่แค่ทำงานได้บนจอพับ แต่ต้องส่งเสริมให้การใช้จอพับมันดีกว่า เหนือกว่ามือถือธรรมดาจริง ๆ อันนี้คือความท้าทายและโอกาสของ One UI 8 ที่จะพิสูจน์คำว่าอัปเกรดชีวิตประจำวันให้เห็นผลจริง ๆ ครับ
ฟังดูมีอะไรให้ลุ้นเยอะเลยค่ะ แล้วลำดับการปล่อยอัปเดตล่ะคะ นอกเหนือจาก S25 Series แล้วรุ่นอื่น ๆ จะได้เมื่อไหร่คะ
ตามข้อมูลที่ออกมานะครับ หลังจาก Galaxy S25 Series ก็จะเป็นคิวของรุ่นรองลงมาอย่าง Galaxy S25 Edge แล้วก็รุ่นกลางตัวสำคัญอย่าง Galaxy A56 ส่วนเรือธงรุ่นก่อนหน้าอย่าง Galaxy S24 Series รวมถึงมือถือจอพับรุ่นปัจจุบัน Z Flip 6 และ Z Fold 6 ก็น่าจะมีลุ้นได้อัปเดตตามมาเร็วๆนี้ครับ อาจจะเดือนตุลาคมหรือหลังจากนั้นไม่นาน
ครับ การเร่งปล่อยอัปเดตให้รุ่นเรือธงกับรุ่นใหม่ๆ เร็วๆ แบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เขาล่ะครับ ในการสร้างความต่อเนื่องของประสบการณ์ แล้วก็จูงใจให้คนอยากอัปเกรดไปใช้ฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆ ที่จะใช้ซอฟต์แวร์ล่าสุดได้เต็มที่ด้วย
นอกเหนือจากเรื่องซอฟต์แวร์แล้ว Samsung ก็มีข่าวใหญ่เรื่องฮาร์ดแวร์ใหม่ที่น่าจับตาไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ Android XR Headset หรือแว่นตาโลกเสมือนจริง ที่พัฒนาร่วมกับ Google และ Qualcomm นะครับ ชื่อ codename คือ Project Moohan ล่าสุดมีข้อมูลเรื่องราคาคาดการณ์หลุดออกมาจากสื่อเกาหลีใต้แล้วครับ
อ๋อ มีราคาหลุดมาแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ ราคาที่คาดการณ์กันอยู่ในช่วง 2.5 ถึง 4 ล้านวอนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแบบคร่าวๆนะคะ ก็อยู่ราวๆ 59,000 บาทถึง 90,000 บาทค่ะ
ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดราคานี้ก็น่าสนใจนะครับ คือมันถูกกว่า Apple Vision Pro ที่เปิดตัวมาตั้ง 3,500 เหรียญหรือแสนกว่าบาทอยู่พอสมควรเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็แพงกว่า Meta Quest 3 ที่เป็นเจ้าตลาดตอนนี้ไปประมาณ 4 เท่าเหมือนกันนะครับ
การตั้งราคาแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของซัมซุงได้บ้างคะ
ชัดเจนเลยครับว่า Samsung กำลังเล็งกลุ่มตลาดบน หรือกลุ่มพรีเมียมที่มองหาประสบการณ์ XR ที่ดีกว่า Quest 3 แต่ก็อาจจะยังไม่พร้อมหรือไม่อยากจ่ายแพงเท่า Vision Pro ของ Apple นะครับ มันกับการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ที่พยายามหาช่องว่างตรงกลางระหว่าง 2 เจ้าใหญ่ ซึ่งก็เป็นแนวที่ Samsung ค่อนข้างถนัดอยู่แล้ว นอกจากเรื่องราคาแล้วเนี่ย รายงานข่าวจากเกาหลียังระบุถึงไทม์ไลน์ที่น่าสนใจด้วยครับ
ไทม์ไลน์ที่ว่าคืออะไรเหรอคะ
มีการคาดการณ์กันว่า Samsung อาจจะเปิดตัว XR Headset นี้ในเกาหลีใต้วันที่ 13 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีงาน Unpack Event แบบพิเศษเฉพาะในเกาหลีเลย ในวันที่ 29 กันยายน เพื่อเผยรายละเอียดทั้งหมดของอุปกรณ์ตัวนี้โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าเป็นจริงตามนี้นี่ก็ถือว่าใกล้เข้ามามากแล้วนะครับ
ใกล้มากๆเลยนะคะ ถ้านับจากวันนี้แค่เดือนกว่าๆเอง
ใช่ครับ แล้วถ้ามองไปไกลกว่านั้นอีกนิดก็มีข่าวลือเพิ่มเติมอีกว่า Samsung อาจจะไม่ได้หยุดแค่ XR headset ตัวนี้นะครับ ในปีหน้าเราอาจจะได้เห็น Smart Glasses หรือแว่นตาอัจฉริยะจาก Samsung ตามมาอีก 2 รุ่นเลย รุ่นหนึ่งอาจจะมีจอในตัว อีกรุ่นอาจจะไม่มีจอ แต่เน้นเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น อันนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับ ยังไม่มีรายละเอียดราคาหรือวันเปิดตัว นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยว่า Samsung กำลังซุ่มพัฒนา XR headset อีกรุ่น ที่ราคาเข้าถึงง่ายกว่าเดิม ภายใต้ไลน์ที่ชื่อว่า X Real ครับ
โห ดูเหมือนซัมซุงจะวางแผนระยะยาวสำหรับตลาด AR XR นี้ไว้ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นแพงไปจนถึงรุ่นที่เข้าถึงง่ายขึ้น แล้วอาจจะมีแว่นตาด้วย
เตรียมพร้อมจะลงแข่งเต็มที่ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้หลาย ๆ กลุ่มราคา แล้วก็รูปแบบการใช้งานครับ
โอเคค่ะ
เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจทั้งฝั่ง Google และ Samsung กันไปพอสมควรแล้วนะคะ เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ Google กำลังจะปรับนโยบายครั้งใหญ่ เพิ่มความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยบน Android โดยบังคับให้นักพัฒนาต้องยืนยันตัวตน ซึ่งนี่ก็คือการพยายามสร้างสมดุลใหม่ ระหว่างความปลอดภัยที่มากขึ้น กับความเปิดกว้างที่อาจจะลดลง อย่างที่ 2 Samsung ก็ยังเดินหน้าตามแผนพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเองคือ One UI 8 นะคะ โดยให้ความสำคัญกับการผสาน AI และการปรับปรุงประสบการณ์บนจอพับให้ดีขึ้น และสุดท้าย Samsung ก็เตรียมพร้อมจะเข้าสู่ตลาด XR อย่างจริงจัง ด้วย headset ระดับพรีเมียมตัวใหม่ และมีแผนสำหรับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในกลุ่มนี้ตามมาอีกในอนาคตค่ะ
ใช่ครับ และจากภาพรวมทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่น่าสนใจให้เราได้ลองคิดตามกันต่อนะครับ ว่าในขณะที่ Google กำลังเพิ่มระดับการควบคุมและความปลอดภัยที่แกนกลางของ Android มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย และในขณะเดียวกันผู้ผลิตรายใหญ่อย่าง Samsung ก็กำลังผลักดันฮาร์ดแวร์ที่เฉพาะทางมากขึ้น ทั้งจอพับ ทั้ง XR Headset ควบคู่ไปกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะอย่าง One UI ที่มี AI เป็นส่วนสำคัญด้วย ปรากฏการณ์ทั้งสองด้านนี้ มันจะส่งผลให้คำจำกัดความของคำว่า Android ที่เรารู้จักกันดี เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคตครับ ประสบการณ์การใช้งาน Android ที่เคยถูกมองว่าค่อนข้างเปิดกว้าง และให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะใช้เครื่องยี่ห้อไหน มันอาจจะกำลังค่อยๆ เปลี่ยนไปสู่ยุคที่มีความแตกต่างและแบ่งส่วนกันมากขึ้นอย่างชัดเจน ตามประเภทอุปกรณ์ มือถือธรรมดา จอพับ XR และตามแบรนด์ผู้ผลิต ประสบการณ์สต็อก Android เทียบกับ One UI หรือ OS อื่นๆ หรือไม่ นี่อาจจะเป็นภาพอนาคตของ Android ที่เรากำลังจะได้เห็นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ก็ได้ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ